สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่กรุงเทพนะครับใจกลางเมืองกรุงเทพเป็น เขตรัชดานั่นเองครับเรามาอยู่กันที่โรงแรม W2 นะครับ Residence นะครับก็คือเป็นโรงแรมที่มีทั้งหมด 8 ชั้นครับวันนี้เรามาทำการฉีดช่องชาร์ปโรงแรมครับเนื่องจากว่าตอนนี้กฎหมายช่องชาร์ปโรงแรมเนี่ยก็คือว่าต้องฉีดกันไฟไม่ให้ไฟลุกลามขึ้นมาถึงช่องชาร์ปต่อๆกันได้ครับได้กุแผ่นนะครับ นี่ครับ ก็คือใช้แผ่นลังกระดาษนะกุเพื่อไม่ให้โฟมนะครับกระเด็นลงไปข้างล่างนะครับเนื่องจากที่ลูกค้านะครับ ต้องการก็คือว่าให้ความสูงแค่ 40 เซนนะครับปิดทางเชื่อมต่อระหว่างท่อนะครับต่อชั้นต่อชั้นครับไม่ให้ขึ้นไปถึงชั้นบนครับนี่ครับ นี่เราก็ฉีดโฟมเสร็จแล้วนะครับเป็น2ฝั่งครับนี่ครับอันนี้คือการฉีดแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าโฟมเรากันไฟได้ไหมนะครับกันไฟอย่างไรก็มาจุดกันให้ดูกันเลยนะครับนี่ โฟมตัวนี้เป็นชนิดพิเศษนะเป็นชนิดที่กันไฟอยู่แล้วก็คือเวลาเกิดไฟไหม้หรืออัคคีภัยมันก็จะไม่ลุกลามมากไปกว่าเดิมนั่นเองก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งครับอันนี้ ก็เป็นข้อดีของการฉีดโฟมครั้งนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันสดๆเลยครับนี่ครับเราจะมา test กันเลยมีการ test ไปก่อนหน้านี้แล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็ test ซ้ำให้ดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับจุดเผาเลยครับ นะครับผมจี้นานนะครับนานนะครับเราก็ปล่อยครับเห็นไหม ก็คือ จะไม่มี ไฟลามไปที่อื่นนะครับเดี๋ยวซ้ำอีกทีครับ นี่ครับ เผาให้ดูกันเลยครับอันนี้อยู่ในโรงแรมเลยนะครับเผาให้ดูกันเห็นเลยครับว่ามันไม่ลามไฟจริงๆนะครับอันนี้ก็คือโฟมชนิดพิเศษที่ไม่ลามไฟนะครับก็เป็นข้อกฎหมายอย่างหนึ่งที่ตอนนี้โรงแรมเกือบทั่วประเทศอ่ะกำลังจะโดนบังคับใช้นะครับแต่อาจจะยังไม่มากพอมากเท่าไหร่นั่นเองแต่อีกอนาคตอีกหน่อยทุกโรงแรมอาจจะต้องฉีดแบบนี้ครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับอันนี้ครับ นี่ครับเราก็ฉีดเสร็จแล้ว ตรงนี้ครับที่สังเกตนะครับที่เห็นเป็นลังกระดาษเนี่ยก็เพราะว่า ลูกค้านะครับ ให้เราฉีดได้แค่ถึงแค่ขอบตรงนี้ครับเราตรงนี้เราก็กันไว้เดี๋ยวเราจะดึงออกครับกันเพื่อไม่ให้ขอบเนี่ย บานพับของช่องชาร์จเนี่ยเลอะเทอะเลอะโฟมนั่นเองครับเราก็ป้องกันได้แล้วก็ไม่เลอะนะครับอันนี้ก็ไม่เลอะแล้วเดี๋ยวเราดึงออกก็เป็นอันเสร็จงานครับอันนี้ก็คือรอเก็บงานครับตรงนี้ก็เป็นช่องเลยไหม ครับก็ทั้งหมด56ช่องนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการฉีดกันเลยครับตามมาเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ชั้น6นะครับชั้นที่เรากำลังจะทำการฉีดนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูครับตอนนี้ทีมงานนี่ครับ กำลังฉีดนะครับตรงนี้ยังไม่ฉีดนะครับเดี๋ยวเราจะไล่จากช่วงท้ายนะครับมาช่วงข้างหน้าอันนี้เราก็โปรเทคไว้นะครับ อย่างวิธีการฉีดนะครับเราก็จะฉีดจากข้างล่างนะครับจนโฟมมาฟูตัวขึ้นมาครับจนถึงระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาปาดเก็บแล้วตกแต่งอีกหน่อยให้กับลูกค้าแล้วเก็บทำความสะอาดนะครับความเรียบร้อยแล้วก็ เช็ดพวกเศษโฟมหรือว่าโฟมที่ติดเกาะผนังหรือว่าติดเกาะในส่วนต่างๆที่ไม่ได้ใช้นะเอาออกให้หมดให้เรียบร้อยครับนี่ครับ ก็จะฟูตัวขึ้นมาแบบนี้ครับ ระยะการฟูตัวก็ให้ได้ประมาณสัก40 เซนนะครับเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาเร็วมากนะครับฟูมาแบบนี้ นะครับ ช่องหนึ่งก็อยู่ประมาณความกว้างนะครับประมาณ50 เซนครับลึกนะครับ40 เซนแล้วก็ความหนาก็ประมาณ40 เซนครับ step ที่ลูกค้าต้องการหรือว่าเป็น ขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับหรือว่าที่ลูกค้ากำหนดมาให้เราทำนั่นเองครับครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมนะครับช่องชาร์ปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทั้งหมด56 ช่องนะครับก็คือมี 8 ชั้นเราฉีดครบทุกช่องเลยแล้วก็ความหนาเนี่ย30 เซน40 เซนนะครับขึ้นมา40 เซนแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็แล้วแต่ช่องอาจจะไม่เท่ากันครับวันนี้ก็เสร็จงานและเก็บงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์ปโรงแรมแบบนี้นะครับอีกหน่อยจะต้องมีกฎหมายออกมานะครับว่าช่องชาร์ปโรงแรมทุกโรงแรมอาจจะต้องฉีดนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับหรือว่าจะฉีดทุ่นนะครับถังพลาสติกถังทุ่นเหล็กนะครับถังเหล็กนะครับฉีดโฟมนะครับ โป๊ะปูนนะครับโป๊ะเหล็กนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือว่า TikTok นะครับแล้วก็ YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยเพื่อจะได้แนะนำผลงานดีๆและงานที่แปลกๆใหม่ๆงานที่ไม่เคยเห็นไม่เคยมีใครทำนะครับก็สามารถดูได้ทางช่องทาง YouTube ของพวกเรานะครับทางบริษัท NNT Organize และวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงาน NNT Organize ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ